กลับมาช่วงนี้นะครับ อย่างที่เราบอกไว้ที่เบรกที่แล้วว่าเราจะพาไปพบกับหนุ่มเหน่อเสน่ห์ ตั้มเดอะสตาร์9นั่นเองครับ
เราจะพาไปดูเบื้องหลังเพลงจะรักให้รีบจองซิงเกิลล่าสุดจากพี่ตั้มเลย
ใช่ครับผมซึ่งเป็นซิงเกิลที่อยู่ในอัลบั้มแรกของเขา แต่วันนี้เราจะพาไปดูแบบการทำงานของเขาเพราะว่าครั้งแรกที่ได้ฟังรู้สึกยังไงเพลงนี้
อุ้ยรู้สึกว่าเห็นภาพพี่ตั้มลอยขึ้นมาเป็นตัวพี่ตั้ม
ดูเป็นตัวเองมากใช่
รู้สึกถึงภาพตอนที่เขาร้องว่าเป็นยังไงเลย
แล้วมีท่าของเขาคือเห็นภาพว่าเขาจะโยกยังไงประมาณไหนอะไรเงี้ยจากที่เราเห็นในสี่โพธิ์ดำ
<laughs> ค่ะ
ก็คิดว่าวันนี้เราจะไปดูว่าการที่เขาอัดเนี่ยเขาจะเล่นไปด้วยหรือเปล่าเวลาอัดเสียงไงมันจะได้
อ
feel ไง
ืมค่ะ
จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันในช่วงนี้เลยครับ
ช่วง Hip Recommend
สวัสดีครับ ผมตั้มเดอะสตาร์ครับผม ตอนนี้นะเห็นบรรยากาศนี่เลยห้องอัดเสียงครับผม ซึ่งจะเป็นซิงเกิลที่2นะครับ ต่อจากเพลงจะรักจนกว่าจะรู้ครับ ชื่อเพลงนี้จะรักเหมือนกันครับ แต่ชื่อเพลงว่าจะรักให้รีบจองครับผม
จะน้องกิ๊กก็น่ารักจะน้องตักก็ถูกใจ
เนื้อหาของเพลงนี้นะครับผมก็อยากจะบอกกับสาวๆว่าถ้าจะรักผมต้องให้รีบจอง เพราะว่าผมเนี่ยมีคนเข้ามาในชีวิตเยอะมากไม่ว่าจะเป็นน้องคนนู้นน้องคนนี้บอกเลยว่าจะหาว่าไม่เตือนนะนี่กักที่ไว้รอเธอคนเดียวเลยนะรู้ปะ
ที่ฉันนั้นไม่ตอบรักเพราะกักรอเธอคนเดียวนะ
แนวเพลงเป็นป๊อปร็อกมีจังหวะครับผมเต้นได้ dance ได้ใส่สะโพกโยกย้ายได้มันเหมือนกันครับผมแต่จะออกเน้นลูกกวนๆนิดนึงครับ
เมื่อเธอเริ่มคิดอยากลองชักเริ่มถูกใจสิบฉันนั้นก่อนใครรักที่รีบจอง
นี่คือ keyword ของเพลงนี้ก็คือแบบว่ารักให้รีบจองคนเราอยู่กันได้ไม่นานนะฮะเวลารักใครแล้วชอบใครแล้วรีบบอกรีบบอกเขาซะอย่าเสียเวลาเลยยิ่งคนหล่อๆแล้วด้วยเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะพูดเลยว่าต้องรีบนิดนึงคนจองเยอะมากครับ
ไม่งั้นวันหลังอย่าหาว่าฉันใจร้าย สุดท้ายก่อนมันจะสายเกินไป
คือการดีไซน์เสียงร้องเนี่ยเป็นลูกกวนของเราเลยเป็นความเหนื่อยของผมเลยแล้วเรารู้สึกว่ามันดูจริงใจแล้วมันดูบ้านๆดีครับ
ไม่งานไม่งาน
เออ
ไม่งาน
เอออย่างนี้ได้ไหม
ไม่งาน
ได้ครับคือเทคนิคพิเศษเลยตอนแรกอ่านเนื้อเพลงก่อนอ่านเนื้อเพลงแล้วเราก็ทำความเข้าใจกับมันเอาอ่านไปเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อ่ะ
นี่มันตัวเรานี่หว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันกวนมากเลยนะเรารู้เลยว่าเรานึกออกเลยว่าเราจะถ่ายทอดออกมาเป็นแบบไหนพอเวลามันเข้าใจแล้วมันคลิกอะไรง่ายๆปั๊บพอเราเข้าห้องอัดเราสนุกมากครับแล้ว ก็ยังไงเพลงนี้นะฮะอยากจะฝากให้ทุกคนลองไปฟังกันเชื่อว่าได้รับความสุขน่าจะไปสนุกกันได้เอาไปเปิดเต้นกันได้แน่นอนครับแล้วก็ดาวน์โหลดเนี่ยดาวน์โหลดอย่างถูกกฎหมายด้วยเพราะเพลงกว่าจะได้แต่ละเพลงเนี่ยมันใช้อะไรหลายๆอย่างความเหนื่อยยากของพี่ๆโปรดิวเซอร์แล้วของผมนางนักแต่งเพลงอีกยังไงก็อย่าลืมโหลดของแท้มาฟังกันนะครับ
ไม่งั้นวันหลังอย่าหาว่าฉันใจร้าย สุดท้ายก่อนมันจะสายเกินไป
เยี่ยม นี่ไงเพลงของเขาโอ้โหเรียกว่าสนุกอะสนุกแล้วเป็นตัวเองที่สุดเลย่ฮะ
ใช นะคะแล้วก็แอบได้ยินนะ ท่อนที่เขาเหมือนแบบ lead เป็นกีตาร์
อ๋อใช่ใช่คือปกติเราจะเหมือนโซโล่ก็จะเป็น lead กีตาร์ไปเลยแต่นี่เขาเอาเสียงของเขาเองเนี่ยเฮ้ยเจ๋งมากดูเป็นอะไรที่แปลกใหม่ใช่ใช่ครับผม
ดูแปลกใหม่มากใช่นะคะอย่างนี้ต้องไปฟังกันดีกว่านะคะเป็น New Release Single นะคะ
ครับ
กับเพลงนี้เลยจะรักให้รีบจองค่ะ
Star Club New Release Single ซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่คุณไม่ควรพลาด
เมื่อเธอเริ่มคิดอยากลองชักเริ่มถูกใจสิทธิ์เธอนั้นก่อนใครรักให้รีบจองของมันยังดีพร้อมจะมีเจ้าของไม่อยากให้เสียสิทธิ์ไปฉันแค่ห่วงใยไม่งั้นวันหลังอย่าหาว่าฉันใจร้าย สุดท้ายก่อนมันจะสายเกินไป
ติดตามมิวสิกวิดีโอแบบเต็มๆที่นี่เร็วๆนี้
ไม่งั้น
ยังไงก็ดาวน์โหลดกันเยอะๆแล้วกันนะครับเพราะวันนี้สามารถดาวน์โหลดเพลงนี้ได้แล้วนะครับจะรักให้รีบจองนั่นเองครับ
ใช่แล้ว